โรงเรียนอนุบาลเทพสุนทรินทร์ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ โดยมีครูบาเทพ เจ้าอาวาสวัดเสี้ยว และนายบุญหยศสุวรรณสวัสดิ์ นายอำเภอสองเป็นผู้ก่อตั้ง เดิมมีชื่อว่าโรงเรียนประจำอำเภอบ้านกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่ห้า ตำบลบ้านกลาง อำเภอสอง จังหวัดแพร่ เป็นโรงเรียนแบบสหศึกษา โดยมีอาคารเรียนชั่วคราว มีนายออนลอยเหลิงเป็นครูใหญ่คนแรก ปัจจุบันคือโรงเรียนชุมชนบ้านกลางสนิทวิทยาการ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ได้สร้างอาคารเรียนตามแบบของโรงเรียนประชาบาลประจำมณฑล เป็นอาคารไม้ชั้นเดียวใต้ถุนสูงทรงปั้นหยา จำนวนสามห้องเรียน ในเขตพื้นที่บ้านเทพสุนทรินทร์ ได้แยกนักเรียนชายมาเรียนที่โรงเรียนบ้านเทพสุนทรินทร์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นายโชติวังสาย ศึกษาธิการอำเภอสอง ได้แยกโรงเรียนประจำอำเภอบ้านกลาง ให้เป็นเอกเทศ โดยแยกเป็นสองโรงเรียน และใช้ชื่อว่า โรงเรียนชุมชนบ้านกลางสนิทวิทยาการ และโรงเรียนบ้านเทพเทพสุนทรินทร์
โลกใบน้อยที่คอยพวกเด็กๆ เหมือนมนต์เสกสะอาดและอบอุ่น คืออนาคตของชาติเนื้อนาบุญ ก่อนเกิดคุณห้องสมุดสุดงดงาม มีห้องเรียนเด็กพิเศษในเขตขัน ช่วยเติมปั้นความเท่าเทียมเยี่ยมประสาน แหล่งเรียนรู้ทั้งนอกในห้องปฏิบัติการ สถานที่เหมือนบ้านงานผู้เรียน มีหลักสูตรโรงเรียนรู้เขียนอ่าน ประสบการณ์การใช้สื่อคือขีดเขียน การวัดผลตรงตามงานรู้ภาคเพียร นิเทศเปลี่ยนวิชาการสารคุณธรรม สารสนเทศข้อมูลปัจจุบัน เรียงร้อยปั้นจัดการงานสุขสันต์ คุณภาพคนคุณภาพงานเป็นประกัน งบประมาณจัดสรรให้ลงตัว อีกส่วนร่วมชุมชนคนต่างฝ่าย รวมหัวคิดจุดประกายคลายสลัว ให้โปร่งใสแจ่มแจ้งมิหมองมัว เพิ่มความดีเด็กทั่วรู้แบ่งปัน มีโครงสร้างบริหารงานสี่ฝ่าย นโยบายผ่านโครงการที่สานฝัน กำลังใจทั้งในงานบ้านอิงอัน พัฒนาคนไปด้วยกันให้ก้าวไกล ไม่ละเลยเอาใจใส่ในบุคคล สำคัญตนเก่งดีมีที่ไหน มารวบรวมคุ้มกำลังร้อยดวงใจ เกิดงานใหม่ส่งให้เด็กได้ดี จึงเกิดงานดีเด่นเป็นประจักษ์ ด้วยความรักต่อศิษย์รักเกียรติศรี เป้าประสงค์ทุกคนเป็นคนดี โรงเรียนนี้เอ่ยวจีเทพสุนทรินทร์ เป็นผู้เรียนที่ดีมีความสุข ให้หมดทุกข์มีความรู้ดั่งทรัพย์สิน จิตสำนึกสิ่งแวดล้อมองค์ภูมินทร์ ให้รักถิ่นรักตนยนความงาม คือสุภาพอ่อนน้อมและถ่อมตน พึงประสงค์ทุกแห่งหนรู้เกรงขาม สุขภาพดีอ่านเขียนเป็นร้อยถ้อยความ คือนิยามเด็กฉลาดชาติพัฒนา